สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ บี ว๊าย ดี เราจะมาลองนอน นอกสถานที่กันครับ นอกสถานที่ในที่นี้ก็คือ ในรถ บี ว๊าย ดี Atto ทรี นี้ครับ ก่อนหน้านี้เราหาข้อมูลมาคร่าวๆเนี่ย เขาบอกว่าคันนี้จอดนอนได้ โดยที่เสียพลังงานชั่วโมงละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อันนี้เราจะทดลองจะใช้เวลา แปด ชั่วโมงในการทดลองเลยครับ ขั้นต่ำของที่ควรนอนควรพักผ่อน ถ้าเป็นอย่างที่ข้อมูลที่เขาให้ไว้ก็จะลดไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขของเราก็คือจะมีการเปิดแอร์ แต่ไฟเดี๋ยวเราจะปิดเพื่อให้สมจริงว่าเป็นการนอน นี่พร้อมมากนะครับ มีผ้าห่ม มีหมอน ที่เก็บสัมภาระข้างหลังเนี่ย เมื่อพับเบาะหลังลงมาแล้วนอนได้เลย ได้หนึ่งคน แต่วันเนี้ยติดคาร์ซีทของเด็กสองคนอยู่นี่ครับ ก็เลยไม่สามารถพับได้ และเราไม่ได้นอนจริงๆ เราจะสมมุติการนอนโดยการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ แปด ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะเริ่มเลยที่สี่ทุ่มสิบสองนาทีนี้เลยนะครับ ตั้งพัดลมเป็นสอง ตั้งแอร์ ยี่สิบสี่ แบตเริ่มต้นของการทดลองอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยว แปด ชั่วโมงจากนี้ก็จะประมาณ หกโมงสิบสามนาที แล้วเดี๋ยวเช้าเรามาดูกันครับว่าแบตจะลดลงไปเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ตั้ง Regen High กับโหมดสปอร์ต แต่เราจะไม่มีการขับจริงนะครับ อากาศข้างนอก ยี่สิบเก้า องศานะครับ ข้างใน ยี่สิบสี่ องศาครับ นี่ครับทุกคน มาดูกันครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมง แบตตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อ๋อ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ เดี๋ยวดูกันว่า ยาวๆแล้วจะดูดแบตไหม สองชั่วโมงลดไป สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับ ว่าจนถึงเช้าแล้วจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ครับทุกคน ตอนนี้เกือบตีสามแล้วนะครับ กลับมาดูที่รถอีกครั้ง ก็เกือบเกือบห้าชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ แบตเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำงานมาทั้งคืน ได้เวลาพักกันจริงๆแล้วครับทีนี้ เราไม่ได้เปิดเพลง เราไม่ได้เปิด YouTube ตลอด ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่เดี๋ยวเรามาเปิด True ไอ ดี เออนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แมนยู เปลี่ยนจากแท็บเล็ตมาดูบน Atto ทรี บ้างครับ ได้ลองดูด้วยว่า กินพลังงานแบต เพิ่มขึ้นไหม ดูผ่าน iPhone Jailbreak ได้ตามแพ็กเกจ True ที่คุณใช้เลยนะครับ เห็นใส่หมวกมาเพิ่มเติมนี่ครับ วันนี้มีแมนยูครับ เรามาเชียร์แมนยูกันครับ กลับมาที่ รถ กันอีกครั้งนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับผมทุกท่าน ตอนนี้หกโมงสิบหกนาที ครบ แปด ชั่วโมงที่เราทำการทดลอง นอนในรถ เริ่มสี่ทุ่มสิบสองนาที ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจบ หกโมงสิบเจ็ดนาที แปด ชั่วโมง แบตเหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบสี่ ลบ หกสิบหก แปดเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยครับ ตรงตามข้อมูลที่เราได้มาก่อนหน้านี้ว่า นอนในรถ หนึ่งชั่วโมง โดยไม่ขับนะครับ ถ้าวันไหนคุณ ไม่มีที่นอน หรือต้องเดินทางไกล แล้วไม่อยากหาที่นอน คุณมานอนในรถเนี่ย แปด ชั่วโมง ลดไป แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับผม ก็ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า ดีมากๆนะครับผม เวลา จำเป็นจะต้องหาที่นอน ถ้าไม่มีที่นอนจริงๆก็ โอเคเลย บ้านเราเนี่ย เคย เล็งยี่ห้ออื่น ซึ่งมันเล็กกว่านี้เขานอนได้เหมือนกัน แต่ระบบ ป้องกันการสตาร์ท รถทิ้งไว้เนี่ยครับ ของตัวเล็กตัวที่เรามองนั่นนะครับ มันนอนได้แค่ สอง ชั่วโมง แล้วก็จะตัด คุณก็จะต้องมาสตาร์ทรถแล้วนอนใหม่ แต่ Atto ทรี เนี่ย แปด ชั่วโมง คุณนอนไปยาวๆได้เลย โดยที่รถไม่ได้ ดับเลยนะครับ คุณไม่ต้องมาสตาร์ทรถใหม่ ถ้า แปด ชั่วโมงที่เรานอนเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ผมพูดเนี่ย ก็จะต้องมาสตาร์ทใหม่ถึง สี่ ครั้ง แต่สำหรับ Atto ทรี ไม่ต้องเลยครับ ประหยัดไฟมากครับ และนี่คือข้อมูลที่เราลองให้รู้ เผื่อท่านใดสนใจ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาเปิดรับจองเพิ่มอีก เจ็ดพัน คันแล้วนะครับ ถ้ายังตัดสินใจอยู่ ลองเข้าไปทดลองขับได้ที่ โชว์รูม บี วาย ดี ทั่วประเทศไทยครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัว ไปนอนจริงๆแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NJ Family ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเราจะทำให้ดูกันอีกนะครับ